สวัสดีค่ะลี่นะคะ วันนี้ก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทนะคะ ก็คือ Orysamin ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ออกมาใหม่คุณหมอบอกว่าสามารถใช้กับคนที่ประสบปัญหาเรื่องหลอดเลือดได้ทุกคนนะคะ ก็คือ ตัวคุณแม่ของลี่เองเนี่ยก็คือท่านเป็นโรคไขมันอุดตันเส้นเลือด ก็คือก่อนนอนเนี่ยจะต้องรับประทานยาเพื่อละลายไขมัน พอรับประทานแล้วเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์คือท่านก็จะปวดหัวปวดหัวตลอดจนกระทั่งหลับไปเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้ทุกๆวัน พอคุณหมอได้ออกตัวนี้ออกมาบอกว่าจะช่วยเกี่ยวกับ คนที่มีปัญหาเรื่องระบบของหลอดเลือดนะคะลี่ก็เลยลองซื้อให้ท่านทาน พอท่านทานได้สัก สามสี่ วัน ก็ลอง follow up ก็คือไปติดตามอาการว่าเออคุณแม่เป็นยังไงทานแล้วดีขึ้นไหมท่านก็บอกว่าเออทานแล้วดีดีมากเลย เพราะว่าไม่ปวดหัวอีกเลยหลังจากวันที่ทาน Orysamin ไปนะคะ ก็คือสามารถหลับได้ลึกขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าระบบเลือดอะไรอย่างเงี้ยมัน flow ขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็เลยคุณแม่ก็เลยบอกว่างั้นซื้อมาทุกเดือนเลยนะอะไรเงี้ย <laughs> ก็รู้สึกว่าดีใจที่ทำให้คุณแม่เนี่ยได้บรรเทาเบาบางจากโรคนะคะ ตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะ วันนี้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์สั้นๆของ Orysamin ให้ฟังนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ